こんにちはラットです
こんにちはเบนส์เดส วันนี้เราก็มาพบกับเคมีญี่ปุ่นกับติ่งอนิเมะ Podcast EP 2 กันแล้วนะคะ
จากครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องการใช้โดชเตปไปแล้วเนาะ
ใช่ ตอนนี้มิซึฮิโกะเกิดสงสัยขึ้นมาเนาะแล้วก็เลยถามว่าโอนิซังโดชิตะโนะอันนี้เป็นภาษาพูดใช่ป่ะ แล้วก็วิธีถามของโคนันก็เหมือนกันเลย ก็คือ具合でも悪いのโนเนี่ยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราได้ยินคนญี่ปุ่นใช้บ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ มันก็แทบจะเป็นคำพูดติดปากเวลาถามกันเลยอ่ะอ้ออีกอันนึงก็น่าจะได้ยินกันบ่อยเหมือนกันเนาะไอ้ที่ผู้ชายคนนี้พูดนะคะอุรุเซ่ ที่แปลว่าหนวกหูหรือน่ารำคาญก็เป็นคำไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เนาะ
ไว้เอาไว้ใช้บ้างคนไทยน่าจะตกใจนะหนวกหูน่ะ
เซ่อย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ไหวนะถ้าแบบเขาไม่เข้าใจความหมายเขาไม่รู้ความหมายเขาจะมาเข้าใจกับเราไหมอะเนาะยังไงแล้วก็มาอุรุเซ่เอ้ยไม่ใช่แล้วก็มาใช้
ใช่
การใช้โนะกันดีกว่า
โอเค
โอเค วิธีการใช้โนะนะคะ การใช้โนะเนี่ยจะเอาไว้ลงท้ายกับประโยคคำถามเนาะโดยที่มันเป็นประโยคคำถามที่เราจะดูจากสถานการณ์ก่อนว่าอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยถามเพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานของเรา ยกตัวอย่างเช่น ดูจากหน้าโคนันกับมิซุโกะเนี่ยดูจากหน้าคนนี้แล้วดูหน้าจะไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยถามไปว่าโอนี่ซังโดชิตะโนะนะคะ หรือคุณไอเดโมวาลุยโนะนะคะนั่นก็คือถามว่าเอ้ยดูไม่ค่อยดีเลยอะเหมือนมันมีประโยคเกริ่นแต่ว่าเขาไม่ได้พูดออกมานะคะว่าดูแล้วดูท่าไม่ค่อยดีเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านั่นเองนะคะ หรือว่ามีอะไรไม่ดีหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้เนาะการใช้โนะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ใช้ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงมากกว่า แต่ว่าด้วยความที่โคนันกับมิซึโกะเป็นเด็กเนาะก็เลยยังใช้คำนี้อยู่
อืมอนิเมะนี่โมโยกุคิตะเนะ
そうですよね
เอะラト先生質問である洗剤แปลว่าอะไรกันแน่อะแอบงงก็คือแปลว่าผงซักฟอกหรือน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าในญี่ปุ่นเนี่ยนิยมใช้น้ำยาซักผ้าหรือเปล่าเขาก็เลยใช้คำว่าเซนไซ
เอาเต็มหน้าเลยเนาะอ๋อ ไอเซนไซตัวเนี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันต่อเลย การใช้คำว่าเซนไซนะคะ ก็คือคำศัพท์เนี้ยแปลได้สองแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้กับอะไร แล้วเราต้องการพูดถึงอะไรนั่นเองเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะพูดว่าผงซักฟอก เราก็ใช้คำว่าเซนตะคุเซนไซ เพราะนั้นเซนตะคุก็คือการซักผ้านั่นเองนะคะ รวมกับคำว่าเซนไซที่เอาไว้ชำระล้าง ก็เป็นผงซักฟอกนั่นเอง ต่อมาก็คือคำว่าถ้วยเหลเซนไซนะคะแน่นอนถ้วยเหลแปลว่าห้องน้ำเนาะ เพราะนั้นไอ้นี่ก็จะแปลว่าน้ำยาล้างห้องน้ำนั่นเอง นะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นหรือว่าเราจะพูดว่าโชคุฮินโยเซนไซนะคะ ตัวนี้ก็จะแปลว่าน้ำยาล้างจาน เพราะนั้นคำว่าโชคุฮินโยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกินใช่ป่ะก็พวกจานอะไรพวกนี้นะคะ ก็รวมๆพอมาใช้กับคำว่าเซนไซนะคะ มันก็จะแปลว่าน้ำยาล้างจานนั่นเอง เนาะแต่ว่าถ้าคำว่าเซนไซเฉยๆเนี่ยมันจะแปลว่าผงซักฟอกนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำยาซักผ้าเนี่ย คนญี่ปุ่นก็ใช้อีกคำหนึ่งคือคำว่าเอคิไตเซนไซนั่นเองนะคะ
อืมโอเคเข้าใจละ
อ่ะช่วงนี้มันจะมีไอ้นี่ฮิตกันนะเนาะไอ้เจลบอลใช่ป่ะไอ้ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นที่มันเป็นก้อนๆ
อืม ใช่ใช่ใช่
ญี่ปุ่นก็ใช้คำว่าเจลูโบลูไปเลยนะคะชัดเจน
อ่าเจโบรุ
หรือว่า เจลูโบลูเซนไซก็ได้นะคะ
อืมโอเค
ใส่ลงไปเพื่อชัดเจนมากขึ้น
อย่างนี้ที่ญี่ปุ่นก็คือแบบว่าซื้อง่ายเลยเนาะ เราก็ไม่มีทางซื้อผิดอะถูกไหม
ใช่
โทเรเซนไซ
เรา
โชคุโยเซนไซอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าสมมติแบบ ของไทยอะถ้าไปสังเกตดูอะ มันจะมองยากเหมือนกันนะถ้าบางคนแบบไม่รู้อะเออน้ำยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยคือน้ำยาล้างห้องน้ำมีตั้งหลายแบบเงี้ยแต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะใช้โทเรเซนไซไปเลยเราก็จะรู้เลยอ๋อโอเคอันนี้ใช้กับห้องน้ำอะไรเงี้ย
อืม ก็จะแยกเป็นประเภทชัดเจนนะคะ
อืม อืมโอเค อ่ะเหยียบแพนเค้กจนได้อ่ะ
อาชิมาตะ
อาเรเรอันนี้ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะในสื่อการสอนหรือว่าเอาไว้สอนเด็กน้อยอ่ะภาษาน่ารักดีอาเรเร
อาเลเลปังเคคิกะอากาคุนัตตะแล้วก็มีคำพูดอีกคำหนึ่งของมิซึฮิโกะนะคะก็พูดว่านาเซ อากาคุเฮนโชกุชิตันเดสเนะ
อืมคำที่เหมือนกันก็คืออากากุนัตตะแล้วก็อากาคุเฮนโชกุชิตะที่นะ
ใช่เลยก็คือความหมายเหมือนกันนะคะก็คือนัตตะเนาะนินาตะหรือคุนัตตะนะคะก็จะแปลว่ากลายเป็นส่วนเฮนโชกุชิตะนะคะถ้าดูจากคันจิตรงๆเลยนะคะก็คือแปลว่าเปลี่ยนสีที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม อืม
โอเคค่ะก็มาต่อกันเรื่องการบอกไวยากรณ์การบอกการเปลี่ยนแปลงสภาพนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเนาะทีนี้นะคะการไวยากรณ์ของคำนี้นะคะเราจะใช้คำว่านาลุหรือนาริมัสนะคะคำนี้จะแปลว่ากลายเป็นหรือเปลี่ยนเป็นใช้กับประโยคที่เราต้องการบอกถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราพูดถึงอยู่นะคะดังนั้นวิธีการใช้เนี่ยเราจะมาแค่2กลุ่มก่อนนะคะก็คือคำนามหรือ
อืม
adjective นะนะคะแล้วก็ adjective อีเนาะเพราะฉะนั้นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย adjective หรือคำคุณศัพท์เนี่ยมันมีทั้งหมด2แบบ แบบที่1ก็คือ adjective นะนะคะ adjective นะเนี่ยก็จะไม่มีตัวนะต่อท้ายเนาะเราดูที่ตัวต่อท้ายนะคะเช็คกันง่ายๆเลยทีนี้ถ้าเป็น adjective อีนะคะก็จะมีตัวอีต่อท้ายเนาะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็น adjective นะกับคำนามนะคะเขาจะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะเวลาเราจะบอกการเปลี่ยนแปลงสภาพเราใช้คำช่วยนี้และตามด้วยคำว่านัตตะซึ่งนัตตะตัวนี้จะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วนะคะสิ้นสุดไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองเพราะนั้นยกตัวอย่างเช่น โอโตนานินัตตะโอโตนานินัตตะนะคะก็จะแปลว่ากลายเป็นผู้ใหญ่เพราะนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วว่าเขาได้เปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองนะคะ
อื
ต่อไปค่ะเฮยาวะคิเรนินัตตะเฮยาวะคิเรนินัตตะคำว่าคิเรนะคะเป็น adjective นะเนาะเราก็ใส่นิแล้วเติมด้วยนัตตะลงไปนะคะ บางคนที่อ่านภาษาญี่ปุ่นออกจะเฮ้ยมันลงท้ายด้วยตัวอีอะทำไมอะ มันเป็นตัวพิเศษนะคะ
อืม
<laughs> มันลงท้ายด้วยอีก็จริงแต่ว่ามันเป็น adjective นะเนาะเพราะนั้นเฮยาวะเฮยะคือห้องนะคะคิเรนินัตตะก็คือห้องสะอาดขึ้นเองแสดงว่าก่อนอันนี้มันสกปรกแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือมันสะอาดขึ้นนะคะก็เลยบอกว่าคิเรนินัตตะนั่นเอง ส่วนอันที่สองนะคะก็คือ adjective อีค่ะ adjective อีเนี่ยก็จะต้องไปยุ่งกับมันหน่อยคือทำการตัดอีทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นคู่เสร็จปุ๊บตามด้วยนัตตะเหมือนกันค่ะก็คือมีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปแล้วนะคะดูตัวอย่างประโยคอย่างของโคนันคุงนะคะอาเลเลโอนิซังกะฟุนดาปังเคกิกะอากาคุนัตตะโยนะคะ เพราะนั้นเนี่ยอากาคุนัตตะโยนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพไปว่ากลายเป็นสีแดงนั่นเองค่ะอากาคุก็คือมาจากคำว่าอาไคที่แปลว่าสีแดงนะคะเป็น adjective เราก็ตัดอีทิ้งแล้วเติมคุนัตตะนั่นเองนะคะส่วนอีกคำหนึ่งของมิซึฮิโกะนะคะ คำว่าเฮนโชคุเนาะก็จะเป็นนาเซอากาคุเฮนโชคุชิตันเดสคาเนะนะคะสังเกตนะคะก็คือใช้คู่เหมือนกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ adjective อีเนี่ยไป ขยายคำว่าเฮนโชคุหรือไปขยาย verb นั่นเอง เมื่อไปขยาย
อืม
verb นะคะเขาจะต้องทำการตัดอีทิ้งแล้วเติมคุค่ะ ก็จะเป็นอากาคุเฮนโชคุชิตันเดสคาเนะมีการเปลี่ยนแปลงสภาพสีนะคะจากสีเหลืองเนาะของแป้งแพนเค้กนะคะกลายเป็นสีแดง
อื
โอเค
ม โอเค เข้าใจแล้วラト先生お疲れ様ですวันนี้ถามภาษาญี่ปุ่นเยอะเลยยกคือเบงเคียวนินัตตโยโกเมนเนะ
โอ้โจสึเดสเน่เบงเคียวนินาตะ <laughs> ใช้ลูกก็ใช้เลยเก่งมากนะคะเย่เย่นั้นเดโมไนเดสโยงั้นวันนี้เราก็พอแค่นี้กันเนาะโอเคนะคะยกคุกิซุยตาโยเนะลิคาเซนสึกะอารุเนะ
<laughs> อืม <laughs> そうだねまたね
เยมาตา
บ๊ายบาย